ครับผม สวัสดีพี่ๆน้าๆที่มีใจรักในการหาปลาทุกๆท่านนะครับ วันนี้จะมาพาทำรังกระสุนหน้าไม้ยางวงนะครับ ก็นี้ก็เป็นเชือกดึงสตาร์ท3 มิลนะครับ ใช้อยู่ประมาณสัก คืบ นะครับ คืบ ทีนี้เราจะทำบ่วงตัวนี้ก่อนนะครับ เราจะมัดแบบนี้นะครับ มาแบบนี้ เพื่อที่จะไปใส่ ปืนยางวงนะครับ ทำเป็นบ่วงปกติเลยนะครับ ก็ บ่วงก็พิถีพิถันหน่อยนิดนึงนะครับ ตัวนี้ก็ ใช้ไฟเผานะครับ เผาให้เกิดปมเนาะจะได้ไม่รูด มัดเป็นบ่วงนะครับ เป็นบ่วงเหมือนผูก ลูกหมุนนะครับ ดึงให้มันรูดเข้าไป รูดไปถึงปมเลยนะครับ แล้วก็เรามาพับครึ่งนะครับรอบแรกนะครับผม ครึ่งรอบแรกแล้วก็ครึ่งรอบที่สองนะครับ ให้รอบที่สองเนี่ยมัน เลยครึ่งหนึ่งมานิดนึงนะครับ แล้วเราก็เอาบ่วงตัวนี้มัดเลยนะครับ
ยาระบบเครื่องซักผ้า ยายจะเอาปากไผ่
มัดแล้วก็เอาปมเชือกเนี่ย มาไว้ข้างบนของ สายคู่นี้นะครับแล้วก็จัดทรงนะครับ จัดทรงมันเล็กไปไหมสั้นไปไหมนะครับสองฝั่งเท่ากันไหมนะครับถ้ามันไม่เท่ากันเราก็ดึง ให้มันเท่ากันนะครับ ประมาณนี้นะครับ เราจะพันมา ด้านนี้นะครับดูนะครับ ดูมันรอโฟกัสนิดนึงนะครับมันจะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นแบบนี้นะครับตรงนี้ประมาณ เลยเล็บนิดนึงนะครับ ถ้ายาวแบบนี้ไม่ได้นะครับไอ้สองห่วงเนี้ยยาวกว่านี้ไม่ได้นะครับยิงไม่ออกนะครับติดทันทีนะครับ ถ้าเป็นเชือก3 มิลนะครับ3 มิล 3.5 นะครับ ยิงไม่ออกแน่นอนนะครับถ้าตัวนี้ยาวนะครับถ้าหูนี้ยาว นี่หูนี้ก็ประมาณ เซนครึ่งนะครับ หูหน้าเขาเรียกหูหน้าอันนี้ หูหลังไว้เกี่ยวกับหลักปืนนะครับ นี่เราก็จะมาพันนะครับม้วนไปทางขวานะครับ หนึ่งรอบ แล้วก็ดึงนะครับ ม้วนไปทางซ้ายนะครับ สลับกัน ซ้ายขวานะครับ แล้วก็ไปทางขวาครับ มันจะเป็นเหมือนเราผูกเงื่อนตะกรุดเบ็ด ผิดด้านนะครับ สลับไปสลับมานะครับ เดี๋ยวขออนุญาตรีคลิปไปเลยนะครับ ครับผมตอนนี้ก็สุดแล้วนะครับ ถักมาจนสุดแล้ว ก็ถักมาให้ชนปลายเชือกที่เราเผาไฟไว้นะครับ ถักสลับกันมานะครับ ปมจะอยู่อย่างนี้นะครับ ถ้าเรา พันเชือกไปด้านเดียวกันมันจะตีเกลียวมานะครับ มันจะตีเกลียวรอบนะครับ มันจะไม่ตรงแบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็มีพันผิดบ้างนะครับ ผิดบ้างถูกบ้างนะครับ เนี่ยเห็นไหมนะครับ ก็ยังไม่ตรงนะครับ แต่ว่าก็ใช้ได้นะครับ แต่ทีเนี้ยเสร็จแล้วเราก็ตัด เหลือไว้สัก ครึ่งเซน ตัดสายพีนะครับ เหลือไว้ครึ่งเซน แล้วเราก็จะมาเผาตรงนี้ให้เป็นปมนะครับ บีบนะครับ เสร็จแล้วนะครับ แล้วเราก็จะไปใส่ยางกันนะครับ มีอุปกรณ์ช่วยนิดนึงนะครับ วิธีใส่ยางเนาะ นะครับ อุปกรณ์ช่วยนะครับ ลูกดอก เงี่ยงเดียวนะครับ ตัวนี้ 3.2 มิลเนาะ แล้วแต่จะเลือกใช้นะครับ แต่ว่าเงี่ยงตัวนี้ก็ต้องไม่สูงเกินไปนะครับ วิธีการนะครับ นี่คือรังกระสุนเราจะใส่ฝั่งซ้ายก่อนนะครับ สอดเข้าไปนะครับ ของดึงให้ตึงนะครับ ดึงให้ตึงแล้วก็เอาห่วงเนี้ย ข้ามมา ฝั่งนี้ปั๊บ ก็สอดเข้าไปอีกปุ๊บก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ตัวนี้7เส้นนะครับ ยางตัวนี้7เขาเรียก7วงเนาะ7วงปั๊บใส่ไปอันที่2 2ก็ทำเหมือนขั้นตอนเมื่อกี้ครับปั๊บ ดึงให้ตึงนะครับ ดึงให้ตึงแล้วก็เอายางตรงนี้ข้ามตรงนี้อย่างนี้มาปั๊บ ปั๊บ นะครับ แล้วก็เอามาทับตัวรอบแรกนะครับ มาสอดเข้ารูฝั่งนี้นะครับ ได้เป็น2ข้อแล้ว ตัวนี้ใส่5ข้อนะครับ เดี๋ยวไปแบบเร็วๆเลยนะครับ ปั๊บ ปั๊บ จริงถ้าหมุนลงจะง่ายนะครับ หมุนเงี่ยงลงปั๊บ ลูดมา ปั๊บ ปั๊บแล้วก็หมุนกลับคืนนะครับ เสร็จแล้วนะครับหนึ่งข้างแล้วเราก็จะมัดไว้ก่อนนะครับ มัดไว้ก่อนก็ใส่เส้นเดียว เส้นเดียวเนาะ มัดสองรอบ ครับ เสร็จแล้วนะครับ ข้างหนึ่งนะครับ เอาไปทำอีกข้างกัน นะครับ ก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับ ใส่ไปแล้วสองข้างนะครับ ยางวงนะครับ ที่ใส่ ยางวิธีมัด นะครับ นี้เรามาใส่ ในตัวผากันนะครับ นี่ตัวเก่าออกเนาะ ยังไม่ได้ออก ลงไปครับ ตัวนี้ยังไม่ได้ติดกาวเนาะ ตัวปีก เนี่ยเราก็จะ เอาใส่เข้าไปก่อนนะครับ ก็จะแก้ไอ้ปมที่เรามัดไว้เมื่อกี้ออกนะครับ เดี๋ยวหนึ่งข้างนะครับ เราเอาใส่ก็ต้องดูให้ดีๆนะครับ ดูให้ไอ้ตรง เนี้ยมันหงายขึ้นมานะ ให้มันชิดกับไอ้ตัวรางเนาะ ไอ้ตัวนี้มันหงายขึ้นนะครับ มันจะเป็นทางใครทางมันอยู่นะครับ แก้ออกนะ แล้วทีนี้มันจะมัดยากนะครับ ถ้ามัดเริ่มจะมัดยากก็ให้เอาคล้องไว้ก่อนเนาะ ให้ยืดยางก่อนนะครับ ยืดยางมาเกี่ยวไว้นะครับ มันจะอยู่ลักษณะนี้เนาะ เราก็จะมัดนะครับ นี่ก็ที่เราคล้องไว้เมื่อกี้ก็ออกเนาะ เลื่อนมา อยู่ตรงมุมปีกเนาะ มัดก็เหมือนมัดหนังติ๊กเลยครับ ทำไปเลยครับ มัดเหมือนมัดหนังติ๊กเลยนะครับ ไม่ต้องบากก็ไม่รูดนะครับ ไม่รูดไม่หลุดแน่นอนนะครับ แล้วหนึ่งข้างนะครับ ต่อไปอีกหนึ่งข้างโอ้ยางผมหายไปไหน หลักการเดียวกันกับมัดหนังกระติกเลยนะครับ ตัวนี้ใช้เชือกอยู่3 มิลนะ3 มิลมันจะทำหูยาวไม่ได้นะครับ ถ้าอยากให้ยิงลูกเหล็กได้ด้วย ก็ต้องใช้4 มิลขึ้นไปนะครับมันจะทำหูยาวได้มันจะใส่ลูกเหล็ก8 มิลได้ เรียบร้อยนะครับ ผม นี่คือวิธีการใส่ยางมัดยาง ยางวงครับผม ฝากติดตามไว้ด้วยครับ